ครับ สวัสดีครับ ยามแลงยามเย็นกำลังทำกับข้าวนะครับ วันนี้นะครับ จะปิ้งปลานะครับ รอให้ไฟมันเป็นถ่านก่อนนะครับ นี่ตากำลังก่อไฟนะครับ ปลาก็ตายหมดนะครับ ปลาก็ตายหมดนะ ปลานึกว่าจะได้แกง เดี๋ยวต้อง รอไฟเป็นถ่านก่อน รอนานไหมนะครับ จะรอนานไหมเนาะ วันนี้คง คงไม่ได้แล้วเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน กำลังก่อไฟนะครับ ก่อไฟ เดี๋ยวจะปิ้งปลานะครับ เดี๋ยวจะปิ้งปลา ปลาที่หาได้ ปลาที่หาได้ ได้ปลาสี่ตัว ว่าจะแกงใส่ ว่าจะแกงใส่บวบพรุ่งนี้เช้าเนาะ แต่บังเอิญมันตายหมดนะครับ ก็เลยมาปิ้งนะครับ กลัวถ่านมันจะหมดก่อนนะครับ ปิ้งครับ ปิ้งแล้วนะครับ วันนี้นอนนา นอนนาปิ้งปลานะครับ นอนนาปิ้งปลากินนะครับ เพิ่งไปปักเบ็ดมานะครับ ปักเบ็ดกบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตาก็จะไป ไปอะไร เขาเรียกว่าไปอะไร ไปยาม <laughs> ภาษาอีสาน ภาษาบ้านตาว่าไปยามเบ็ดนะครับ ไปยามเบ็ดเนาะ ไปยามเบ็ด เดี๋ยวตาจะถ่ายคลิปอยู่พรุ่งนี้เช้าเนาะ อืม ว่ามันจะโดนกี่ตัว ถูกกี่ตัวเนาะ กลางวันก็กลางวันก็เลี้ยงวัวเนาะ เลี้ยงวัว วันนี้น้าแต่ก็ไปทำธุระ ก็ตาก็เลี้ยงวัว นะครับ โอ้โห จะสุก จะสุกหรือเปล่านะ เนาะ แต่ว่าถ่านมันก็ดีนะ ถ่านมันก็เยอะอยู่นะ ปิ้งปลาไม่นานครับ ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาไม่นาน เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็สุกครับ เดี๋ยวมันก็สุกเนาะ เดี๋ยวมันก็สุก นอนอยู่ไร่อยู่นา นอนอยู่ไร่อยู่นา ปิ้งปลา จิ้งหรีดก็ร้องร้องนะครับ เสียงจิ้งหรีดนะครับ ร้องนะ จิ้งหรีดมันก็ร้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะขึ้นไลฟ์นะครับ ขึ้นไลฟ์ เมื่อกี้เข้าไปดูก็เห็นแม่น้องเขาไหลอยู่เนาะ นั่นแหละตาก็ประมาณ ทุ่ม เนาะสิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้นะ จะขึ้นไลฟ์เนาะ กินข้าวเสร็จก็จะขึ้นอยู่ ก็ทำอยู่ทำกิน ทำอยู่ทำกิน ก็บางทีก็พ่อน้องก็อาจจะมากินข้าวกับตาด้วยนะ เพราะพ่อน้องก็มากรีดยางเนาะ มากรีดยาง อ่า บางครั้งพ่อน้องก็นอนอยู่ที่อยู่ที่สวนยางเนาะ พ่อน้องก็อาจนอนอยู่ที่สวนยาง น้าต่ายก็ เมื่อคืนน้าต่ายก็ กรีดยางตรงนี้ แต่วันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่า จะกรีดตรงไหนที่ไหนนะครับแต่ก็ สบายแล้วครับฝนไม่ค่อยตกก็เลย ทำให้เกษตรกรนะครับมีรายได้นะฮะมีรายได้ในการกรีดยางนะครับ มีรายได้ แต่ว่าตาก็ ไม่เป็นไรคือเราก็ <laughs> เราก็มีรายได้ มีรายได้เอ่อประจำนะครับประจำ ประจำก็เดือนละพันกว่าบาทเนาะอืมเราก็ประหยัดใช้เราก็ไม่ใช้ วันนี้นะ <laughs> วันนี้นะโอ้ย ลุ้นเนาะ <laughs> ลุ้นถูกหรือเปล่าเนาะ ก็ ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะอืม เนาะก็ไม่เป็นไรคือ เราก็แค่ว่าเสี่ยงดวงดวงแล้วมาเหรอ อืมแต่เราก็รู้อยู่รู้อยู่ว่าอะไร อืม คือเป็นการเสี่ยงดวงคนละถ้าถ้าใครถูกหวยบ่อยๆนะถ้าใครถูกหวยบ่อยๆคนนั้นก็ดวงดีนะเนาะ มันเป็นดวงของใครของมันเนาะ เมื่อคืนเมื่อคืนในมวยไทยก็ว่าอยู่นะผมชอบสี่ผมชอบสี่ <laughs> ตาก็ซื้อสี่ทั้งหลายนะ อ่า เนาะแต่ก็มันไม่ตรงเนาะ น้าผลจุดธูปเมื่อวาน ก็ได้อะไรห้าสองหกเนาะห้าสองหกอ่า จุดธูปเมื่อวาน เดี๋ยวตาก็ ปิ้งปลาสุกก็จะกินข้าวก็เลยตามาทำคลิปนะทำคลิปกินข้าวเนาะ ทำไม่ไม่ใช่ทำคลิปปิ้งปลากินข้าวอาจจะไม่ทำคลิปเนาะมันกินคนเดียว <laughs> กินคนเดียวเนาะ หรือจะทำคลิปกินข้าวด้วยเนาะกินข้าวด้วยอืม เพราะการทำ YouTube ทำคลิปเยอะๆเนาะตาวันนี้ไม่ไม่ได้ทำสักคลิปเลยนะครับเนาะ เหมือนเมื่อวานเนาะเหมือน เมื่อวานก็ไม่ทำ บางครั้งเรา เราใจดีอารมณ์ดีเราก็ทำคลิปบ่อยเนาะทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ อืมถ้าถ้าวันไหน เราไม่มี คือการทำคลิปก็ต้องใช้อารมณ์ด้วยนะ <laughs> เนาะอืมคือคือแบบว่าจิตใจเราสบายสบายเราเราก็ทำคลิปได้เนาะ ทำคลิปได้ ก็ คลิปปิ้งปลานี่ก็ <laughs> ตาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอ ขอบคุณนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวตาดูก่อนนะครับ ตาดูก่อน อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะสุกแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับอืม ปิ้งปลาหมอ ปิ้งปลาหมอ ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็ง บ้านตาเรียกปลาเข็งนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวกินข้าวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็มา กินข้าวกับปิ้งปลากับตาเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ